สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง marty hong นะคะ Channel นะ ค่ะคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการดูดวงความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลก็คือคนที่เกิดระหว่าง 24 กันยายนถึง 23 ตุลาคมนะคะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะที่ <laughs> คลิปราศีจะมาช้านิดนึงนะคะ ช่วงนี้งานเต็มตารางเต็มเลยนะคะ ก็เลย ช้าไปหน่อยก็ เลยคิดว่าดูเป็นครึ่งหลังของตุลาคมก็ได้นะคะ ดูตั้งแต่วันที่เข้ามาดูคลิปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมก็ได้นะคะ เป็นการเล่น Pick a Card เลยนะคะ คือตอนนี้หงพยายามเปลี่ยนนะทุกคลิปนะคะ อย่างน้อยก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมีส่วนร่วมในการเล่นหรือว่ามีส่วนร่วมในการเปิดไพ่นะ อย่างน้อยก็ได้เลือกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หงก็เลยคิดว่าในส่วนของ การดูคลิปราศีเนี่ยก็อย่างน้อยก็คือมีให้เลือก2กองนะคะ ทุกราศีนะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่งเริ่มปรับมาก็เลยเริ่มที่ราศีกันไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ถึงราศีตุลนะ ก็เลยมีให้เลือก2กองด้วยกันนะคะ ทำเป็นแบบ Pick a Card นะ แต่ว่าเป็นดูแบบราศีนะคะ ทีนี้เพื่อนๆที่เกิดราศีตุลนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะว่า เลือกกอง A หรือว่ากอง 2 นะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงระยะภายในเดือนตุลาคมนะคะ โดยประมาณนะคะ มาดูกันว่าตั้งแต่วันที่เข้ามาดูจนถึงสิ้นเดือนตุลาเนี่ย จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ก็ก่อนที่จะไปเล่นนะ ก็ตั้งสมาธินิดนึงนะคะ 5 วินะ แล้วก็เลือกกองนะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆเลือกกันแล้วนะ เดี๋ยวหงจะไปเริ่มที่กองเอสก่อนนะคะ ขอเก็บไพ่ก่อนนะคะ ขอดูกองเอสก่อนนะ ดูเหตุการณ์ทั่วไปนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะ ไพ่กองนี้อยากจะบอกอะไรนะคะ กับคนที่ ชาวราศีตุลนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีตุลในช่วงของ เดือนตุลาคมนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงประมาณสิ้นเดือนตุลาคมนะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ นะคะ จะมีนะ มี Five of Swords นะคะ แล้วก็มี The Empress นะ The Empress นะคะ แล้วก็มี Queen of Pentacles นะคะ Ace of Pentacles แล้วก็ Four of Wands นะคะ Eight of Pentacles นะคะ หรือว่า 8 เหรียญนะ ขยับตรงนี้ไปนิดนึง 8 เหรียญ โอเค แล้วก็มี Page of Wands นะคะ แล้วก็มี The Lovers มี Six of Swords นะคะ แล้วก็ Three of Wands นะ ดูเหมือนว่าชาวตุลนะคะ ชาวตุลที่เลือกเด็กนี้เนี่ยนะ ค่อนข้างเบื่อนะ อยู่บ้านแล้วเบื่อหรือเปล่าคะ หรือว่าอาจจะนะทำงานอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่กับบ้านนะคะ คือเหมือนกับว่า ค่อนข้างที่จะใช้เวลาส่วนใหญ่นะ คุณชาวตุลกองนี้เนี่ยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดีนะ คุณกับคนรักเนี่ยค่อนข้างที่จะ เหมือนกับว่ามีความสัมพันธ์กันในทางที่ดีนะคะ มีความมั่นคงอะนะ มันเป็น Ace of Pentacles แล้วก็ Four of Wands นะคะ อาจจะมีการตกลงกัน อาจจะมีการ move มาอยู่ด้วยกันนะคะ เหมือนกับมีการเริ่มต้นการใช้ชีวิตด้วยกันหรือเปล่านะ หรือถ้ายังไม่ได้แต่งงานก็อาจจะมีการเหมือนกับว่าใช้ชีวิตด้วยกันนะคะ หรือว่าลองใช้ชีวิตด้วยกันอะไรประมาณแบบนี้ ลองคบกันนะ แล้วดูเหมือนว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะดูแล take care คุณดีด้วยนะคะ คนคนนี้มีพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะ อาจจะเป็น คนราศีธาตุดินค่อนข้างที่จะมั่นคงในความรักความสัมพันธ์นะคะ คนรอบข้างคุณหรือว่าเพื่อนๆคุณก็มักจะมองว่าคุณเองอ่ะโชคดีนะ มีความรักได้คนที่ดีนะคะ มีความรักให้กันนะ แต่ว่า ตัวคุณเองอ่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างอาจจะขี้เบื่อนะ เป็นคนที่ชอบความตื่นเต้น เป็นคนที่ชอบการผจญภัยหรืออะไรแบบนี้ พอคุณได้เจอคนที่ใช่แล้วรู้สึกความรักความสัมพันธ์มันก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะ มันอยู่ตัวมันนิ่ง มันไม่ได้มีอะไรหวือหวาหรือว่าตื่นเต้น คุณก็อาจจะค่อนข้างเบื่อนะคะ ตัวคุณเองอยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างนะ อาจจะเขาเรียกว่าอะไร อยากจะทำธุรกิจนะ คือพออยู่ด้วยกันนะคะ อย่างเช่นสมมุตินะ อย่างเช่นว่าคนที่มีแฟนชาวต่างชาติหรืออะไรแบบนี้ที่เขาไปอยู่เมืองนอกอะนะ บางครั้งพออยู่บ้านมีลูกหรือว่ามีแฟนที่แบบลงตัวแล้วนะคะ ก็อยู่บ้านวันๆก็เบื่อนะ ก็อาจจะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างที่แบบ เหมือนกับว่า เป็นการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะ คือเนี่ยชาวตุลก็คล้ายๆแบบนี้นะคะ คือความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างโอเคนะ แต่ว่าตัวคุณเองอ่ะอยากจะทำอะไรก็ไม่รู้นะ อยากจะ เริ่มต้นอาจจะทำธุรกิจนะ อยากจะเริ่มต้นทำงานที่มันเป็นเงินของตัวเอง หรือว่าอยากจะขยาย อยากจะมี connection กับคน อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนนะคะ กับคนอื่นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ คือดูแล้วเหมือนกับว่าคุณเองก็อยากจะเดินทางนะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ เดินทางสักเท่าไหร่ด้วยนะคะ อาจจะใช้เวลาอยู่กับบ้านซะเป็นส่วนใหญ่ มันก็เลย คนข้างๆคุณเขาก็เลยอาจจะมองว่าคุณนี่นะ ทำไมดื้อแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบจะดิ้นรนไปทำไม ก็อยู่อย่างนี้ก็ดีแล้วสบายแล้ว เขาก็ดูแล take care support คุณโอเคแล้วอะไรประมาณนี้นะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ย แต่จริงใจคุณน่ะนะคะ อยากจะมีความมั่นคงด้วยตัวเองนะ ใจคุณน่ะอยากจะหาเงินมากกว่านี้อ่ะนะ คือตอนนี้ก็โอเคแล้ว แต่ว่าก็อยากจะทำอะไรให้มัน คือคิดว่าตัวเองก็มีศักยภาพ มีความสามารถที่จะทำอะไรเพิ่มได้อีกนะคะ แต่ในเรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะแฮปปี้พอสมควรนะ คุณเองอยากจะมีการเดินทาง อยากจะไปท่องเที่ยวนะคะ กับคนรักของคุณ หรือว่าครอบครัวของคุณเนี่ยนะ แต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะไปไม่ได้นะคะ ก็ถ้าไม่อย่างนั้นก็อาจจะเดินทางใกล้ๆก็ได้นะคะ อาจจะชวนคนรักไปเที่ยวนะคะ ใกล้ๆหรือภายในประเทศอะไรแบบนี้ได้นะ มีแนวโน้มนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยอยากจะติดต่อกับคน อยากจะพูดคุยกับคนนะ คืออาจจะพออยู่กัน2คนแล้วก็อาจจะเหงาอะนะ อยากจะคุยกับเพื่อน อยากจะออกไปท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้ อยากพากันไปเที่ยวมากกว่านะคะ แต่ช่วงนี้มันอาจจะติดเนื่องด้วยสถานการณ์แบบนี้นะ มันก็เลยอาจจะต้อง พักไปก่อนนะคะ ในเรื่องของเดินทางนะ ค่ะ ส่วนในเรื่องของการงานนะ ถ้า คุณคิดจะทำนะคะ มันก็มีความเป็นไปได้นะ คุณสามารถที่จะ ทำได้นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่8เหรียญอยู่นะ สามารถทำอะไรก็สามารถหวังผลได้ ก็คือไม่ว่าจะเป็นขายของออนไลน์หรือว่า ทำอะไรที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารก็ได้นะคะ หรือเป็นตัวกลางอะนะ เป็นตัวแทนขายของอะไรแบบนี้ก็ได้นะ มันจะนำเงินนำทองมาให้คุณอีกด้านหนึ่งนะคะ ไม่จำเป็นต้องออกจากบ้านไปทำข้างนอกหรอกนะ คุณสามารถทำได้จากที่บ้านนะ เพราะดูแล้วคุณมีไพ่ The Empress นะคะ มันก็มีแนวโน้มที่คุณสามารถที่จะทำ จากที่คุณอยู่ได้ แล้วคุณก็ไม่เสียเวลาที่จะ take care หรือว่าดูแลคนรักของคุณด้วยนะ ดูค่อนข้างที่จะมีความสุขพอสมควรนะ สำหรับชาวตุลที่เลือกกองนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงาน ถาม ไพ่ Angel หน่อยนะว่า ไพ่ Angel นะคะ อยากจะบอกอะไรกับชาวตุลที่เลือกกองเอสนะ ไพ่ Angel อยากจะบอกอะไรนะคะ กับชาวตุลที่เลือกกองเอสนะ จะมีนะคะ มี take back power นะ take back your power นะคะ Use your God-given power and intention to manifest blessing in your life ก็คือเหมือนกับว่าคุณสามารถนะคะ คือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทำ คุณมีพลังเนี่ย คุณสามารถจะทำได้นะ เพราะว่าในตัวของคุณเนี่ยมีพลังเยอะนะคะ ตอนนี้อาจจะยังใช้ไม่หมดนะ คือสามารถนำความสามารถความมีปัญญาอะไรของคุณ ความรู้ความสามารถต่างๆ เอาออกมาใช้ได้นะคะไพ่อยากจะบอกอย่างนั้น ถ้าคุณคิดอยากทำอะไรก็สามารถที่จะดำเนินการได้นะ นะคะ ขออีก2ใบ Healthy Lifestyle นะคะไพ่อยากจะมาบอกว่าให้คุณขยับแข้งขยับขาบ้างนะคะ ช่วงนี้อยู่แต่ที่บ้านหรือว่าไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอก ก็ให้ออกกำลังกายบ้าง หรือว่ากินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็บริหารร่างกายนะ จะได้ทำให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้มี activity นะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น counselor นะ เหมือนกับว่า คุณนะคะ you are a natural counselor and many people benefit from your guidance and reassurance นะคะ คนเนี่ยนะคะ คุณมีพลังแห่งการเป็นคนให้คำปรึกษา คือเหมือนกับว่าคุณสามารถที่จะช่วยเหลือคนโดยการ เป็นที่ปรึกษาได้นะคะ ถ้าคุณว่างแล้วคุณตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไร หรือว่ายังไม่มีงานที่เป็นจริงเป็นจังหรืองานประจำ คุณสามารถที่จะ ทำอะไรที่เหมือนกับว่าใช้พลัง เหมือนกับ ความสามารถพิเศษอะคุณเหมือนมีพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะคะ คุณสามารถใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช้พลังตรงนี้ที่คุณสามารถสื่อได้นะสามารถเป็นที่ปรึกษาโดยการอาจจะเป็นนักพยากรณ์ก็ได้นะ ดูไพ่ทาโร่ก็ได้นะคะ เป็นหมอดูหรือว่าเป็นนักพยากรณ์โหราศาสตร์ไทยอะไรก็ได้ทุกอย่างนะ สามารถเป็นที่ปรึกษาได้นะคะ คุณมีพลังตรงนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดอยากจะทำอะไรตอนนี้นะ ก็พิจารณาการเป็น counselor อีกทางหนึ่งด้วยก็ได้นะคะไพ่อยากจะมาให้ความเห็นแบบนี้นะคะ อยากจะบอกคุณแบบนี้นะสำหรับชาวราศีตุลกองเอสนะคะ ก็มีความสุขดีนะคะ ตอนนี้ถ้าคิดจะทำอะไรกับคนรักนะ ก็สามารถทำได้นะคะ มีแนวโน้มที่จะได้เงินได้ทองพอสมควร สามารถเป็นปึกแผ่นได้นะ เพราะว่าคุณสองคนเนี่ยนะ เป็นคนที่มีความรักนะคะ แล้วก็มีความสุขอะนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ เรามองตามหน้าไพ่นะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นก็ได้นะ แต่มองแล้วค่อนข้างมีความสุขกับคนรัก ยังอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่ดี เพราะฉะนั้นก็มีประมาณเท่านี้นะคะสำหรับกองเอส เดี๋ยวเราไปดูคนที่เลือกกองที่2กันต่อนะคะ ขออนุญาตเก็บไพ่นะ นะคะ ค่อนข้างดีนะกองเอส น่าอิจฉาจริงๆเลยนะคะ หายากนะ เปิดมาบางครั้งพลังงานมีแต่แบบค่อนข้างมีปัญหานะคะ ชาวราศีตุลนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะกองที่2ไพ่อยู่ไหนเอ่ย แป๊บหนึ่งนะคะ เอาไพ่ไปวางไว้ไหนแล้ว โอเคเดี๋ยวนะคะงั้นเดี๋ยวเราถามเลยเอาอยู่ตรงนี้ ใช้ไพ่อันนี้นะกองที่2นะคะหลายกองมากงงหยิบไม่ถูกนะ โอเคนะคะสำหรับชาวตุลกองที่2นะไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีตุลคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับคนที่เลือกกองที่2นี้ นะคะก็ จะมี9เหรียญนะคะเป็นไพ่9เหรียญนะ แล้วก็ The Magician นะคะ7เหรียญ6ถ้วย King เหรียญนะคะ Knight of Wands นะ ขอขยับนะคะ แล้วก็มีไพ่ The Hermit นะคะ Page of Pentacles แล้วก็เป็นไพ่8ถ้วยนะคะ แล้วก็3ดาบนะ ดูเหมือนว่านะคะ ดูจากหน้าไพ่นะดูเหมือนชาวตุลที่เลือกกองที่2นะคะ คุณเองช่วงนี้อาจจะ อยู่คนเดียวนะแต่ว่าก็ไม่ได้เหงาไม่ได้อะไรมากนะคะก็มีกิจกรรมมีอะไรให้ทำเยอะแยะนะคุณก็ไม่ได้สนใจกับการที่อาจจะมีการเพิ่งเลิกความสัมพันธ์หรือว่าเดินออกจากความสัมพันธ์กันไปนะมันเหมือนมีการจบความสัมพันธ์นะคะช่วงที่ผ่านมาแล้วตัวคุณเองเนี่ยตอนนี้ก็อยู่คนเดียวนะคะไม่ได้มีใครนะ ศึกษาหาความรู้แล้วก็ทำกิจกรรมมีโปรเจกต์อะไรก็ทำไปไม่ได้สนใจว่าจะมีใครไม่มีใครนะคะคนที่จบกันไปนะก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณเป็น long distance love นะคะอาจจะอยู่ไกลๆจากคุณคนละภาคคนละจังหวัดนะอาจจะไม่ใช่คนชาติเดียวกันหรือคนชาติเดียวกันที่ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะตอนนี้ตัวคุณเองก็เลยไปมุ่งในเรื่องของเนี่ยนะคะสร้างงานสร้างการไปมีกิจกรรมทำอะไรใหม่ๆให้มันเห็นดอกเห็นผลนะไปติดตามมีอะไรให้ไป follow up นะจะได้ไม่มีเวลามานั่งคิดเรื่องอะไรแบบนี้นะคะแล้วตัวคุณเองก็ไม่ได้รู้สึกอะไรดูเหมือนว่าเร็วๆนี้นะคะในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะ คุณเองนะคะอยู่มาคนเดียวเนี่ยเร็วๆนี้อาจจะมีการที่ อาจจะมีใครบางคนเข้ามานะมองแล้วนะคะอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาคนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ พลังงานธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูนะคะเป็น Knight of Wands นะอาจจะเป็นคนที่เจอในที่ทำงานก็ได้เพราะว่าตอนนี้คุณเองไปมุ่งเรื่องของการทำงานการติดต่อสื่อสารในด้านการงานมีการติดต่อเจรจากันคนคนนี้อาจจะเข้ามานะคะในชีวิตคุณโดยกระทันหันโดยที่คุณไม่ได้คิดอาจจะเป็นคนที่คุณเคยติดต่อกันมาแล้วหรือเป็นคนที่รู้จักกันมาแล้วอาจจะเป็นคนที่เคยเรียนกันมานะคะหรือว่าคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนในด้านของการงานการเรียนหรือว่า ช่วงวัยเด็กก็ได้นะคนคนนี้คุณจะไปเจอนะคะอาจจะไปเจอในสถานที่ที่เป็น outdoor นะอาจจะเป็น night market หรือเป็นตลาดจตุจักรอะไรประมาณแบบนี้นะคะคล้ายๆแบบนั้นน่ะหรือว่าเดี๋ยวนี้เขาจะมีพวกอะไรอะเลนฮิลอะไรที่มันเป็นห้างแบบ outdoor อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะไปกินข้าวแล้วก็ไปเดินเล่นแล้วก็ไปเจอกันนะมันเป็นการพบปะกันโดยที่ไม่คาดฝันไม่ได้คิดว่าจะเจอนะคะแล้วมันก็เกิดการเริ่มต้นการสานสัมพันธ์ขึ้นมาใหม่นะมันอาจจะมีเรื่องของการงานเข้ามาเกี่ยวข้องมีเรื่องของการงานได้เข้ามาสัมพันธ์กันก็ได้นะคะ คือคนคนนี้นะ มองแล้วนะคะเขาก็ ค่อนข้างที่จะเป็นคน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะ อาจจะมีคนเป็นอายุมากกว่าคุณหรือว่าพอๆกับคุณก็ได้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ มีกิจกรรมทำกิจกรรมเยอะนะเขาอาจจะเป็นเซลล์ก็ได้นะคะแล้วเขาก็เองอาจจะไม่ได้ทำงานแค่อย่างเดียวอาจจะทำงานหลายๆอย่างแล้วก็สามารถที่จะ คุยกับคุณหรือว่า มีอะไรที่ตรงกันน่ะมันเหมือนกับมีอะไรที่คุณเองกับเขางานอดิเรกหรืองานอะไรบางอย่างที่คุณทำแล้วเหมือนกับว่าสามารถที่จะคุยกันได้สื่อสารกันได้นะคะเรามองว่าแบบนี้นะแล้วคุณเองก็เรื่องความรักเก่าๆเนี่ยก็ อาจจะไม่ได้สนใจนะถึงแม้ว่ามันจะเพิ่งเป็นอดีตที่เป็นเพิ่งผ่านมาเนี่ยแต่คุณเองก็เป็นสาวที่เข้มแข็งพอสมควรนะคะเร็วๆนี้สำหรับชาวตุลนะที่เลือกกองที่2นะคะกำลังจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอาจจะได้ข่าวทางธุรกิจหรือข่าวทางการงานนะแล้วในการงานนี้อาจจะทำให้คุณได้พบเจอกับหนุ่มนะรูปหล่อนะคะมีเสน่ห์ด้วยนะฮอตด้วยนะคะแล้วก็ นะคะ เอ๊ะโอเคนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ไพ่ Romance Angel เนี่ยนะคะอยากจะบอกอะไรกับคุณนะในช่วงนี้นะคะ ขอถามไพ่ Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรกับคนที่อยู่ ในกองนี้นะ ราศีตุลที่อยู่ในกองนี้นะคะไพ่ Angel อยากจะบอกอะไรนะคะ มี getting to know each other นะคะ นะดูแล้วนะคะว่าคุณสองคนนะถ้ามีการเข้ามามีการเจอกันใหม่นะคะคุณอาจจะต้อง เขาเรียกว่าต้องใช้เวลา เรียกศึกษาเรียนรู้กันนะคะแล้วก็ attraction นะตัวคุณเองช่วงนี้นะคะค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะเวลาที่คุณไม่ได้เรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับเวลาที่คุณมีจิตใจที่เบิกบานหรือว่าไม่ได้ไปเศร้าโศกเสียใจอะไรเนี่ยมันเหมือนมันมีพลังงานนะเป็นพลังงานที่ดีที่จะดึงดูดคนเข้ามานะคะแล้วก็ free yourself นะคะก็คือ ปลดปล่อยตัวเองนะจาก พันธนาการหรือว่าความรู้สึกเดิมๆนะประวัติ ความรู้สึกเก่าๆประสบการณ์แย่ๆที่คุณเคยมีกับคนเก่าเนี่ยนะขอให้ปล่อยตัวเองออกไปนะคะแล้วถ้าเกิดว่ามันโอเคมันอาจจะยังไม่ค่อยรู้สึกดีสามารถพักได้นะคือคุณสามารถที่จะหยุดพักได้อะตามที่ใจคุณต้องการนะแต่เรามองว่าคุณเองตอนนี้ก็พักอยู่แล้วนะคะแต่ว่าพลังงานที่มาแรงก็คือมันเหมือนจะมีคนเข้ามาแล้วตัวคุณเองอาจจะต้อง เรียนรู้กันใหม่นะมีการเริ่มต้นเรียนรู้ศึกษากันใหม่นะคะในความรักความสัมพันธ์ค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคนที่เลือกกองนี้นะคะแนวโน้มนะกำลังจะมีหนุ่มหล่อเข้ามานะคะก็ขอให้มีความสุขนะคะถ้ามีเข้ามาก็ค่อยๆคบค่อยๆศึกษากันไปนะคะสำหรับชาวตุลที่เลือกกองนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ